สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาดูดอก เสี้ยนฝรั่งนะคะฝนตกหนักตกแรงจน เสี้ยนฝรั่งล้มเนาะดินมันอ่อน ต้นเสี้ยนฝรั่งมันสูง อุ้ยทานตะวันก็ยิ่งสวย เดี๋ยวมันก็โค้งขึ้นมาเองเนาะ อุ้ยทางนี้สวยมากเลย เดินขึ้นเนาะ นั่นไง ปิดประตู โอ้โหดอกไม้ยามแลงนะคะก็สวยมากเลยเนาะ สีสันนะคะ ดอกไม้ยามเย็น ทั้งอยากล้มทั้งอยากงอ ถ้าสีเหลืองเยอะๆก็จะสวยนะ สีเหลืองเยอะๆกับสีขาว โอ้ วันนี้มีงานรำของ ชุดน้องๆนะคะ มินน้อยก็มาวันนี้นะคะ บรรยากาศยามแลงเนาะ นี่ไงมินน้อย
เพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงเมินรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
มาหาแม่ดาเร็ว วิ่ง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 
โอ้ยนอใจฟังเอาทนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมจำเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหู
มาไม่ดึงขึ้นให้
ยัดเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
จบเร็วๆจบเร็วๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นั่งลงครับ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มาขอบคุณก่อน
มายืนขอบคุณเพิ่นอยู่นี่
มาพี่พี่มินมา
แม่แม่ดาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเครื่องนี้ให้แน่นี่เครื่องเพิ่นโทรอยู่นี่
เมนเมน มามามาเมนเมนน้อยมาแล้วมาแล้ว
เพิ่นเบิ้งอยู่บ่เครื่อง
มา
เออ
โทร
ขอบคุณก่อน
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ไปล่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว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 
แม่ดากระทาก็
อ่ะนี่นี่ขอบคุณลูก
เป็นเพิ่นอยู่อะยกขึ้นเออ อ่ะขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะ ข่อให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
จบแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวปูส่งคลิปเต็มไปให้นะคะ
น้องๆนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไหว้ให้เอสให้ชิดก่อน
เจ้าปูน้อย โอ้โหยังมีชีวิตอยู่ คิดว่าแต่เจ้าปู ปู เยอะเยอะเยอะ จะปิดประตูแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ